ซอกแซกกรมชลวันนี้ขอ on tour มาที่สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง เพื่อติดตามภารกิจงานก่อสร้างโครงการชลประทานต่างๆในพื้นที่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมปิยะลือติกุลงศ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สองสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สองนะครับรับผิดชอบนะครับจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดน่านภาพรวมของลุ่มน้ำที่เราดูแลนะครับนอกจากสี่จังหวัดที่กล่าวไปแล้วนะครับก็ยังมีในเรื่องของลุ่มน้ำโขงเหนือนะครับลุ่มน้ำวังลุ่มน้ำน่านลุ่มน้ำยมสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สองนะครับก็มีหน้าที่นะครับที่จะจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนนะครับพัฒนาและเพิ่มพื้นที่ชลประทานนะครับตามหลักเกณฑ์ตามหลักวิชาการการป้องกันบรรเทาอุทกภัยนะครับแล้วก็โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับซึ่งเกษตรกรหรือราษฎรนะครับได้ร้องขอมาเพื่อที่จะเป็นการพัฒนานะครับในเรื่องของการชลประทานอย่างมั่นคงและยั่งยืนตามยุทธศาสตร์กรมชลประทาน ยี่สิบ ปีนะครับจุดเริ่มต้นของโครงการชลประทานขนาดกลางนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเกิดจากความต้องการของราษฎรในพื้นที่นะครับจากนั้นนะครับกรมชลประทานเองนะครับก็จะเข้ามาศึกษาสำรวจออกแบบหลังจากนั้นนะครับก็จะถูกจำแนกเป็นว่าจะเป็นโครงการที่ใช้เวลาก่อสร้างน้อยกว่าหนึ่งปีนะครับหรือว่ามากกว่าหนึ่งปีนะครับถ้ามากกว่าหนึ่งปีนะครับสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางก็จะเข้าไปดูแลในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับประสานงานกับ ประชาชนนะครับในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการมีส่วนร่วมต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้งานก่อสร้างเนี่ยประสบปัญหากับอุปสรรคนะครับน้อยที่สุดทางเราเองก็จะมีหน้าที่ ก่อสร้างจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนก่อสร้างเขื่อนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับคงทนถาวรตามมาตรฐานด้านวิศวกรรมหลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยเราต้องส่งมอบให้กับทางโครงการชลประทานจังหวัดนะครับเป็นผู้ดูแลและบริหารจัดการน้ำต่อไปครับสำหรับบุคลากรของเรานะครับก็จะมีทั้งหมดก็แบ่งออกเป็นเจ็ดฝ่ายโดยเป็นฝ่ายก่อสร้างเนี่ยสี่ฝ่ายจากหนึ่งถึงสี่นะครับฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่งนะครับก็จะดูแลนะครับ ที่จังหวัดพะเยานะครับฝ่ายก่อสร้างที่สองก็จะเป็นจังหวัดลำปางฝ่ายก่อสร้างที่สามก็จะเป็นจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ฝ่ายที่สี่ก็จะดูแลโครงการขนาดกลางในเขตจังหวัดเชียงรายอีกสามฝ่ายนะครับก็จะเป็นฝ่ายที่สนับสนุนนะครับได้แก่ฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับฝ่าย วิศวกรรมนะครับแล้วก็ฝ่ายช่างกลครับ
นี่เป็นภาพรวมการทำงานของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง ที่กระจายหน้าที่ในการดูแลงานก่อสร้างชลประทานอย่างครอบคลุม เพื่อให้ประชาชนได้รับน้ำอย่างทั่วถึง ทั้งในด้านเกษตรกรรม การอุปโภคบริโภคได้อย่างยั่งยืนค่ะ